สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายจากพัทยาค่ะ วันนี้ก็เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยเล่นน้ำ cushion มาแล้วนะคะ ศูนย์สอง ออกจากโรงงานผลิตเสร็จเมื่อวานนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จัดส่งให้ลูกค้าทุกคนที่จ่ายเงินแล้วนะคะ อันนี้นะบอแมนแตนกันแดดกันน้ำได้จ้ะพี่น้อง ผสมบำรุงพร้อมจ้ะ มีบำรุงในตัวนะคะ ส่วนผสมเดี๋ยวมุกจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีสารอันตรายใดๆ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ เวลาเจ้าสิไปเล่นน้ำนะ ทาเลยจ้ะโบกฉ่ำๆไปเลยค่ะ กันน้ำนะคะ ออกมาจากน้ำหน้าก็ยังเหมือนเดิมค่ะ จริงๆไม่หลุด ตัวนี้นะจ้ะบ่หลุด ติดทนติดนานนะคะ ตัว cushion ตัว cushion เนี่ยเป็นรองพื้นผ่านพัฟนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แป้ง ตัว cushion เป็นรองพื้นผ่านพัฟนะคะ ไม่ใช่แป้งอัดแข็งนะ มุกกดออกมาจะเป็นเนื้อ liquid ค่ะ มีพัฟให้แบบนี้ ชอบใช้มากในช่วงที่เราแบบมาทะเลแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันติด ติดหน้าทน ติดทนติดนาน เดี๋ยวเวลาก่อนที่มุกจะลงไปเล่นน้ำมุกก็จะมาทากันแดดทับอีกรอบหนึ่งหรือไม่ก็ตบ cushion ก็ได้นะคะสองตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเหมือนกันค่ะ เอาใจสาวๆใส่ outdoor activity นะคะ คนที่แบบว่าตากแดดตากอะไรบ่อยๆนะคะ ป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ แล้วก็ใครที่เป็นฝ้าอยู่แล้วก็ควรทานะคะ กันแดด เนี่ยค่ะ แต่งหน้าเสร็จปุ๊บ ทาเสร็จปุ๊บคันสิไปออกงานได้จ้ะพี่น้องกะ คอนทง contour ปัดแก้ม ก็จะปัดแก้มสักหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ลงน้ำ ไปกินข้าวเราก็สิไปย่างหาเลาะพาลูกไปเล่น playground ก่อนคันเขาอยากลงน้ำเขาก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดจ้ะ ตื่นแต่เช้าเด็กน้อย ตีห้าตื่นเต้นหลายขนาดเมื่อยได้จ้ะเมื่อวานนี้มาฮอดประมาณทุ่มหนึ่ง ก็เลยไปเดินเล่น เพิ่นมาคือบ่ขับรถออกไปหาอาหารกิน เด็กน้อยก็สิเล่นนะแม่จ้าก็เลยทริปนี้สละให้ลูกจ้า อาหารกินแม่ก็กินอย่างนี้ล่ะ กินอิหยังก็กินได้ แต่ว่าให้ลูกเล่นม่วนๆเพราะว่าโดนๆมาเที่ยหนึ่งบ่ได้มาบ่อยซั้นเนี่ย นี่เขียนคิ้วนิดนึง โปรโมชั่นสองแถมหนึ่งนะคะ ยังมีอยู่ ล็อตใหม่ก็สองแถมหนึ่งค่ะ กระจายสินค้าไปให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดู เผื่อติดใจก็กลับมาซื้อกันใหม่ ซื้อตลับเดียวบ่คุ้มได้จ้าห้าร้อยเก้าสิบห้าตลับเดียวสามตลับหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะคะ ตกตลับละสามร้อยกว่าบาท หารกันกับเพื่อนมาซื้อนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งหมดนะคะ ตอนนี้มีศูนย์สอง ศูนย์สามเด้อจ้า แล้วแต่คนชอบนะคะ อย่างมุกนะมุกใช้เบอร์ศูนย์สามนะ มุกผิวสองสีนะ หมายถึงหน้านะสองสี แต่ว่าตัวเนี่ย <laughs> สีแหล่จ้าพี่น้อง เออ ตากแดดหลาย แต่ว่าหน้าเนี่ย ใส่เบอร์ศูนย์สาม ใส่เรากับ contour เพิ่มความแหล่พร้อมได้จ้า จริงๆเบอร์ศูนย์สามก็ไม่ได้คล้ำมาก สองสีใช้ได้ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาเด็กไปกินข้าวก่อน ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวพาไป เจอกันร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวพาเด็กๆมากินข้าวที่นี่ เพราะว่าเสียงดังจ้ะ เสียงดัง เด็กน้อย เฮามากินนี่ดีกว่าจ้ะ เป็น Family Kids Club นี่ Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีขนมจีนด้วยค่ะ ขนมจีนน้ำยาอะไรเนี่ย ผัดซีอิ๊ว ไก่ ข้าวผัด ข้าวขาว ข้าวต้ม ฉันจัดขนมจีนแต่เช้าเลยจ้า
Okay.
แล้วย่ากินอะไรคะซีเรียล
I see.
แต่ดีอลิสไปกินซีเรียล แล้วก็มีออมเล็ต
You don't eat. Okay.
Is it yummy?
Yes, yeah, I got another bite. I got a big bite.